สวัสดีจ้า มาพบกับแนนที่ช่อง Nan's Diary เหมือนเดิมค่ะ ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้แนนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ แนนก็จะมารีวิว อดอกมากาเร็ตค่ะ เป็นทุ่งดอกมากาเร็ตที่เขามาถ่ายรูปกันเยอะที่สุดนะคะ ที่เขาค้อและมีที่นี่ที่เดียวเป็นที่แรกของเขาค้อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในทุ่งมากาเร็ตที่เขาค้อกันค่ะ สวยแล้วก็สวยมากค่ะ แล้วก็เป็นแบบว่าอากาศเย็นด้วยค่ะ คนเต็มเลยดูสิ เป็นภูเขาเลย ชอบไหมครับสัว เราจะขึ้นไปข้างบนกันไหม ไปไหมครับ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ นำเลยค่ะ ไปเลยจ้า
วันที่แนนมานี้เป็นช่วงปลายเดือนตุลานะคะ อากาศก็จะเย็นๆ แต่ว่าอากาศไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าทุ่งมากาเร็ตที่นี่เป็นทุ่งเดียว เป็นทุ่งแรกของเขาค้อค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ ต่อไปก็อาจจะมีคู่แข่งหรือว่ามีคนมาทำ อาจจะสวยกว่านี้ก็ได้ แต่ณตอนนี้มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ และด้านบนที่เห็นอยู่ขวามือนั้นเป็น
สวยไหมครับ
ร้านกาแฟนะคะมีร้านกาแฟอยู่ด้านบนด้วยค่ะและด้านข้างก็เป็นทุ่งดอกไฮเดรนเยียนะคะ
ดอกดอกนิ่มมากเลยเนาะ
แต่ว่าดอกอาจจะน้อยไปหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งปลูกก็ได้ค่ะ แต่ก็ได้รับความสนใจจากผู้คนที่มาถ่ายรูปค่ะ
ครับ ดอกใหญ่ไหม อยากถ่ายรูปไหม เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ เอาไหมครับ
อ่าฮะ
อ่า หนูไปอยู่ใกล้ๆดอกไม้สิครับ เดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้ ชอบไหมมาเที่ยวที่นี่
ชอบฮะ
ทำไมถึงชอบที่นี่ครับ อากาศเป็นไง
อากาศดีฮะ
ดียังไง เย็นเหรอ
เย็น
เย็นแล้วหนาว
แล้วก็
หนาวไหม ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะ
แล้วก็มีดอกไม้
ใช่ไหม ดอกไม้ ดอกไม้สวยไหมครับ
สวยฮะ
สวยนะ อ่า ไปค่ะ ตอนนี้คือ เอ่อ แม่กับน้องนาย แล้วก็น้องชายนะคะ รออยู่ด้านล่างค่ะ เพราะเขาไม่ขึ้นมา แม่ปวดขาก็เลยแบบเดี๋ยวเดินไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหาแม่ขึ้นรถกัน เดินไปตรงลงตรงนู้นไหมครับ ไปไหม
ลงฮะ
เนาะไป ค่าเข้าที่นี่นะคะ คนละหกสิบบาทสำหรับคนที่เดินขึ้น แต่ว่าสำหรับคนที่นำรถขึ้นไปเนี่ยก็คนละ แปดสิบบาท คนชราแล้วก็เด็กขึ้นฟรีนะคะเอารถขึ้นไปจอดข้างบนเนี่ยคนละแปดสิบบาทก็จริง แต่ว่าเขาก็จะมีส่วนลดให้ คนละยี่สิบบาทสำหรับซื้อกาแฟข้างบนนู้นนะคะ ข้างบนก็จะเป็นร้านกาแฟ แต่อันนี้แนนเดินขึ้นมาเพราะว่า น้องชายแล้วก็เด็กๆไม่ขึ้นมาค่ะ ก็ขึ้นมาแต่หลานชายคนนี้ค่ะ เรากำลังเดินกลับกันสองคนค่ะ เหนื่อยไหมครับ
ไม่ครับ
ชอบเหรอ
ชอบฮะ
อ่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทุ่งกังหันลมกันต่อค่ะ เด็กๆเขาเรียกร้องมาเขาอยากไปที่ทุ่งกังหันลม อ้าว
นี่เดี๋ยวเราจะไปขี่บนก้อนเมฆ
โอ้ ยลม
อันนี้ใช่ไหม อันนี้ร้านอะไร
ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไปอีก
คลิปอื่นๆเดี๋ยวแนนจะทยอยลงอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้แนนขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
โอ้โหยี่สิบสามองศา
หากเพื่อนๆเอ่ออยากจะทราบคลิปต่อๆไปของแนนหรือว่าเป็นการใช้ชีวิตการท่องเที่ยวต่างๆนะคะ
โอ้เมฆข้างบนเต็มเลยค่ะ เห็นที่แบบเป็นขาวๆไหม
แนนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยค่ะ
เป็นหมอกเป็นเมฆแบบหนามาก
อ่าเดี๋ยวแนนค่อยๆลงคลิปแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอสวัสดีก่อนนะคะ
อากาศเย็นด้วย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
วิวสวยมาก